ถ้าเรากู้ธนาคารได้สักล้านหนึ่งไง
แล้วยังไงต่อ
เราก็ไปซื้อเบ็ดล้าน ล้านขัน
เออ ค่อยๆ พูด ล้านขันแล้วไงต่อ
แล้วเราก็มาปัก
มาปัก
วันแรกถ้าเราได้ปลาล้านตัว
ล้านตัว
เออ เราเอาไปขาย
ปลานี่ต้องเป็นปลาอะไร ปลาช่อนหรือยังไง
ปลาอะไรก็ได้ เราไปขายตัวละ 10 บาท
ตัวละ 10 บาท
เออ เราจะได้ตังค์
10 ล้าน
10 ล้าน
โอ้ 10 ล้าน โอ้ เอาแล้วไงต่อ
แล้วเราก็เอาตังค์ 10 ล้านไปซื้อเบ็ด
โอ้ ไปซื้อเบ็ดอีก
ครับ
แล้วไงต่อ ไปปัก
เอาปักมาเราก็ได้ 11 ล้านตัว
11 ล้านตัว โอ้โห เหี้ย
แล้วเราก็ไปขายตัวละ 10 บาท
พวกมึงฟังไว้นะ พวกมึงฟังไว้ อาชีพ
แล้วเราก็จะได้ 100 101
เอ้ย เอ้ย ใจเย็น
ล้านบาท
เออ เอา 110 ล้านบาท อ่ะ
เออ วันที่สองไง ใช่ไหม แต่เราขายแล้วเสร็จเราก็ไปซื้อเบ็ดใหม่
เออ
โอเค
แล้วเราจะได้ละ 100 กับไอ้ 120 ล้าน
เออ
แล้วเราไปปักเบ็ด เราได้อีกตัวละ 10 บาท
เออ
แล้วเราก็จะไปขาย เราจะได้ 1,100 ล้านบาท
โอ้โห รวยเลยเหรอ
รวย
กี่วันรวย
3 วัน แต่เรายังไม่พอแค่นั้น
ไม่พอ โอ้ย พอ ชิบหาย พอ